สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นๆนะครับ ผมพามาชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ มีรถไถเข้าใหม่นะครับ และอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายรายการเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ผานพรวนยกร่องขุดมันนะครับ หรือว่าจะเป็นโรตารี่พวกนี้นะครับ สามารถผ่อนสามารถดาวน์ได้นะครับ ส่วนรถไถนะครับ พวกนี้นะครับก็ที่อยู่แถวหน้าจะเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ใครที่สนใจ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ส่วนถ้า เอฟ ซี ถามว่ามีรถผ่อนรถดาวน์ได้ไหมนะครับ ก็จะเป็นพวกโซนยันม่าเลยนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะอัปเดตราคานะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องแต่ละคันให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ มาเริ่มต้นจากคันแรก เดี๋ยวพี่นาทีขึ้นรอ บี สองเจ็ด เลยลูก คันแรกก็จะเป็น เค อาร์ ที นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ พัทคันนี้นะครับ อุปกรณ์จะมีชุดใบดันนะครับ แล้วก็จะมีสาลี่หน้ากระเช้าหน้ากระเช้าหลังประมาณนี้นะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ นะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น คันนี้ ราคาเพียง หนึ่งแสนกับห้าพันบาทครับ ส่วนคันที่สองครับ บี สองเจ็ด สตาร์ทเลยลูก นี่ครับ นิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ ยี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับ สองเพลาโฟวิวครับ อ่า สวยๆครับ สองเพลาโฟวิวสวยๆนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ อุปกรณ์มีแค่โครงกันอ้อยอย่างเดียวนะครับ อ่า รถปีหกสาม เก้าร้อย เก้าร้อยสองชั่วโมงการทำงานนะครับ เก้าร้อยสองชั่วโมงการทำงาน เอาคันนี้เอาไปที่ หนึ่ง อ่า สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ ตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ คันที่สามครับ สามศูนย์ศูนย์แปด ครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับ ตัวนี้อยากบอกว่ารถสวยรถเดิมมากนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้ได้อุปกรณ์ สองชิ้นหน้าหลังนะครับ อ่า ใครที่สนใจตัวนี้ พันสามร้อย ชั่วโมงแท้ๆนะครับ พันสามร้อย ชั่วโมงแท้ๆนะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหาง นะครับ อีกหนึ่งคันครับ สามสิบสี่แรงนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัว ดี ที นะครับ สามสูบสองเพลาโฟวิวนะครับ อุปกรณ์ตอนนี้นะครับ ผมเกาะเป็นหางตัดหญ้าอยู่นะครับ อ่า เป็นหางตัดหญ้าใหม่อยู่นะครับ ถ้าตัวรถใบดันพร้อมหางตัดหญ้าใหม่ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เอ้ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเอาเป็นหางพวนนะครับ ไม่ได้เป็นหางตัดหญ้าใหม่เนาะ เป็นพวนมือสองเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สามสิบหกแรงนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ อ่า ราคาถูกๆพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าใครหารถราคาถูกหารถพร้อมใช้นะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ เพราะว่ารถทำงานได้ปกติแล้ว แนะนำเป็นคันนี้ คันนี้เอาไปที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ อีกหนึ่งคันครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้เช็คเก็บงานเช็คร้อยนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เช็คร้อยปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับ ตัวนี้ สองพัน กว่าชั่วโมงการทำงาน ประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย ส่งให้ฟรีด้วย สามร้อย กมนะครับ ทุกคันส่งให้ฟรี สามร้อย กมนะครับ คันนี้ให้ เอฟ ซี ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ อ่า อ่า ส่วนตัวคันนี้แบตหมดนะครับ แบตหมดนะครับ แต่ว่ารถสีสวยเดิมนะ คันนี้นะครับ ดูหน้าใบมีดหน้าใบดัน ดูชุดสีครับ อ่า อุปกรณ์ก็ด้านหน้าหางสองชิ้นเหมือนเดิมนะครับ คันนี้เอาไปที่ สองแสนสองหมื่น ครับ อ่า สามสิบหก นะครับ เมื่อต้นต้นปีนี้ยังสอง สองแสนเก้าอยู่เลยนะครับ ปลายปลายปีราคาร่วงมาเยอะครับ อ่า อีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สามสูบสองเพลา โฟร์วิว ครับ นี่ดูหน้าใบดันครับ เต็มๆนะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ครับ ตัวนี้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ได้สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ได้ผานนะครับ ได้ใบดันแล้วก็ได้ผานนะครับ นี่มีร่องรอยถลอกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สี่สิบ คันนี้ก็ สามแสนหกหมื่นห้าพัน เช่นกันครับ เนี่ยครับ สวยพร้อมใช้นะครับ นี่นะครับ นี่สีสันเดิมๆนะครับ มีเก็บสีคันล่างนิดนึงนะครับ มีเก็บสีคันล่างนิดนึง คันนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ แอล สี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นปีหกสอง นะครับ คันนี้เป็นปีหกสอง นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับ คันนี้ถูกๆเลยนะครับ เอาไปที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตัว ดี ที นะครับ แต่ว่าเก็บเป็นโฉม เอส พี ดูชุดสีคันล่างเก็บให้ใหม่นะครับ สีล้อเก็บให้แล้ว สวยๆพร้อมใช้เลยนะครับ เพื่อนๆสนใจลองมาดูรถลองมาทดลองขับดูได้นะครับ ของเรามีพื้นที่ให้ทดสอบนะพื้นที่นะ ของเรามีพื้นที่ให้ทดสอบลองเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ สี่สิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่แบตไว้นะครับ ตัวนี้ถูกๆเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวเนาะ อ่า สีเดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ลองเข้ามาทดสอบระบบกันได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างเอาแบตมาใส่ให้ลองนะครับ ถ้าใครอยากซื้อแบบ เก็บงานนะครับ แบบปรับสภาพแบบทำสีอยากทำสวยนะครับ ตัวนี้พร้อมกับหางก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สี่สิบเจ็ด แรง นะครับ นิ่งๆเลยครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า สี่สูบ สองเพลา โฟร์วิว ครับ คันนี้ก็ได้ได้หางด้วยได้ด้านหน้าด้วยเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ รีวิวใหม่ รีเช็คใหม่ทั้งหมดก็คือพวกน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ พวกลูกหมากซีลนะครับ ต่างๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นยางได้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ดูหน้าใบดันเต็มๆนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ อ่า เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้หนึ่งคันครับ คันนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ที่ เท่าไหร่ดีเนาะนี่ อันนี้เอาไปที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ เอาราคานี้แหละนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ เช็คสภาพเก็บงานให้พร้อมใช้นะครับ ดูสีนะครับ ตัวนี้คือเก็บใหม่รีวิวใหม่นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ผานพวนตรงรุ่นนะครับ สองสี่หก Heavy Plus นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจได้ไว้ใช้งานตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ อ่า คันนี้เป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า อ่า พอลูก อ่า สี่สิบเจ็ด แรงม้าตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดคือบิวใหม่ปรับสภาพใหม่นะครับ อัพโฉมใหม่นะครับ เบิกบอดี้ศูนย์ใส่ใหม่เลยนะครับ แค่ชุดบอดี้ตรงเนี้ยนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวเนี่ย บอดี้ก็เบิกไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้วก็มีหางใหม่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น สี่เจ็ด เอส พี แต่ว่าอัปเกรดเป็นโฉม ห้าสองสองแปด นะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แต่ว่าอัปเกรดขึ้นมาเช่นกันครับ เป็นโฉม ห้าสองสองแปด เหมือนกัน ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มีหน้ากาก มีท่อซิ่ง มีเสาค้ำ อ่า มีหางครับ เป็นหางใหม่นะครับ สองคันนี้นะครับ เอฟ ซี สังเกตดูว่าได้เป็นหางใหม่ทั้งคู่นะครับ ดูชุดท้ายครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ตรงนี้มือกันตกมีให้ครบนะครับ เก็บงานให้พร้อมใช้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มนะ เอาไปที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ สี่หกห้า นะครับ มาชมอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น อิซากินะครับ อิซากิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ครับ อ่า เอ็น ที ห้าห้าสี่ ห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้ได้หางใหม่นะครับ ใบยี่สิบสี่ พร้อมกับยางหน้าใหม่ เช็คสภาพเก็บงานให้ใหม่ครับ ตัวนี้ชุดสีบน นะครับ สีเดิมๆนะครับ สีคันล่างเราเก็บให้ใหม่ สวยๆเลย มีหน้ากาก มีท่อซิ่งใส่ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง มีสองคันนะครับ คันนี้ สี่แสนสี่ คันนี้ สี่แสนสาม อ่ะ ดูคัน สี่แสนสี่ ครับ ได้ยางหน้าใหม่ เช็คเก็บงานใหม่นะครับ เก็บระบบให้ใหม่ เก็บงานใหม่ เก็บระบบให้ใหม่นะครับ สองคันนี้จะไม่มีหางนะครับ ไม่มีหางให้นะครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง อ่า หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ หนึ่งพัน หรือ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนี่แหละนะครับ ท้ายสวยนะครับ ยางสวยสี่เส้นนะครับ ดูนะครับ ห้องโดยสาร เดี๋ยวบอก ตัวนี้ที่มันขาด เดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่นะครับ สีเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ให้ดูนะครับ ดีเทลต่างๆนะครับ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี อีกหนึ่งคันนะครับ สี่สิบเก้า แรงม้า สี่สูบสองเพลาโฟวิว นี่ คันนี้มีโครงกันปาล์มให้ด้วยนะครับ มีโครงกันปาล์มให้ด้วย คันนี้ สี่แสนสาม นะครับ จะไม่มีหางเช่นกันนะครับ สี่แสนสาม นะครับ เอ็ม ห้าพัน ครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ นะครับ ปรับลดจัดโปรลดราคาอยู่นะครับ ตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลดราคาไม่ถึง สามแสน นะครับ เอาไปทำงานไล่งานบุกงานดันสบายๆนะครับ ได้หางพร้อมนะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ก็ไม่น่าจะติดลูกเพราะว่าแบตอ่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับ เจ็ดสิบสองแรงม้านะครับ สี่สูบสองเพลา โฟร์วิว ครับ รุ่นใหญ่ แต่ว่าราคาสบายกระเป๋านะครับ คันนี้เอาไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ นี่หางก็จะเป็นหางเจ็ดนะครับ เป็นหางเจ็ดของ ซี เอ็ม ที นะครับ อ่า ท้ายสวยเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดครับ เก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะ มาดูเครื่องอัดฟางกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางนะครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พัทนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ ก็เครื่องประมาณ ห้าหก ปีเนาะ ผมขายตามสภาพ เอาไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับ ราคาแบ่งกันไปใช้ครับ เอฟ ซี นะครับ ราคาแบ่งกันไปใช้ พวกอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ สามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ใหม่มือหนึ่งนะครับ ผานพวนยกล่องขุดมัน แต่ว่าไม่ได้ผ่อนดาวผ่านทางร้านนะครับ ผ่อนดาวผ่านสินเชื่อของศักดิ์สยามเขานะครับ ก็ใครมีสมุดเกษตรกรเนี่ยสามารถผ่อนได้เลยนะครับ ใครมีสมุดเกษตรกรเนี่ยสามารถผ่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีสมุดเขียวไม่มีสมุดเกษตรกรไม่สามารถผ่อนได้เนาะ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถตักนะครับ รถตัก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้ก็ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ได้ชุดตัก แล้วก็จะมีถังถ่วงให้นะครับ รถสวยเดิมๆ สีเดิมๆครับ นี่สีเดิมๆนะครับ อ่า ถือว่าสภาพถือว่าพร้อมใช้นะ แล้วก็มีแถมต้นมะขามเทศให้ด้วยนะครับ ก็ปีหน้าน่าจะพร้อมได้ทานผลผลิตนะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ สี่สิบเจ็ด เอส พี คันนี้จะเป็นตัวตามสภาพเนาะ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้บิว ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ อ่ะ มาดูรถเกี่ยวครับ เป็นไรพี่สิ อ๋อ เมื่อกี้แท็กตก อ๋อ โอเค นะครับ เมื่อกี้แท็กตกนะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวนะครับ คูโบต้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ เนาะ เพิ่งไปเกี่ยวมานะครับ ไปสับเปลี่ยนลูกค้าที่บ้านม่วงมาก็เช็คเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้รวมเช็คเก็บงานให้นะครับ บอดี้ตรงนี้มีครบนะ อ่ารถสวยเลยนี่ครับ มีมอนโลนะครับ ปรับสมดุลอัตโนมัติของเขาเนี่ยครับ ยกตัวได้นะครับ คันนี้เอาไปที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ รถเกี่ยวยันม่า วาย เอช เจ็ดร้อย ครับ ตัวนี้นะครับ ผ่อนดาวได้นะครับ เฉพาะคันนี้ ผ่อนดาวได้นะครับ รถสวยเลย รถ เก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ แท็กสวยนะครับ ตัวนี้วางดาวที่แสน แสนเก้าครับ วางดาวที่แสนเก้าไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ แล้วก็ไปส่งงวดอีกทีปีหน้าเนาะ ส่งงวดอีกทีปีหน้า ส่งสามปี ปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ส่วนคันนี้ราคาย่อมเยาครับ นี่ ดี ซี หกสิบ เพิ่งลงคลิปไปวันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ นี่ พร้อมใช้ครับ พร้อมเกี่ยว พร้อมลุยนะครับ ดูออเกอร์ครับ ดูสีปากเดิมๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถสวยๆ รถเดิมๆ ผมแนะนำเป็นคันนี้นะครับ เป็น ดี ซี หกสิบ ฝาตู้บนเป็นสแตนเลส รถไม่ผุนะครับ รถถือว่าสวย ใครที่อยากได้รถเกี่ยวแบบราคาแบบงบย่อมๆไว้ใช้งานนะครับ อ่า ถามว่ารถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ เนี่ย มีขายตั้งแต่ แปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งแสนนะครับอ่าแสนห้าแสนหกนะครับมันก็แล้วแต่สภาพนะครับตัวเนี้ยนะครับรถสวยจริงครับเนี่ยเพื่อนๆได้ไปก็คือเกลี้ยงๆเลยนะครับเกลี้ยงๆเลยชุดทรงชุดท้ายฝายังไม่บุ้มเลยครับฝาไม่บุ้มไม่บุบเลยนะครับเนี่ยได้ไปคุ้มๆแบบนี้นะครับมาดูโซลิดครับตัวนี้นะครับสามารถผ่อนสามารถดาวได้รถอยู่แถวหลังเราเป็นโซลิดห้าสิบแรงนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าวางดาวแบบไม่ต้องมีคนค้ำนะครับก็วางดาวที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับตัวนี้ส่ง วางดาว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ส่งที่ปีละ แปดหมื่นแปดพัน นะครับส่งทั้งหมดหกปีรถใช้งานปีเดียวนะครับตัวนี้รถใช้งานปีหกเจ็ดนะครับรถสวยมาก นี่รถใช้งานปีหกเจ็ดรถสวยมากเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบเต็มอ่า นะครับรถสภาพใหม่นะครับรถสวยมากเลยคันนี้นะครับเหมือนรถใหม่อีกคันครับตัวนี้เป็น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับนี่ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ให้วางดาวที่แสนสี่นะครับส่งส่งน้อยนะครับตัวนี้ ส่งงวดที่ปีละห้าหมื่นนิดๆนะครับห้าหมื่นกับห้าร้อยกว่าบาทนี่เองนะครับแล้วก็ได้รถที่เช็คได้รถที่ปรับสภาพใหม่ได้รถที่เก็บงานเก็บโฉมใหม่นะครับตัวนี้นะครับพร้อมประกันด้วยนะครับตัวนี้วางดาวที่แสนสี่นะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด ส่วนคันนี้ นะครับยันมาห้าสิบเอ็ด อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับตัวนี้วางดาวที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับส่งปีละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ส่ง ส่งทั้งหมดสี่ปีเนาะส่งทั้งหมดสี่ปีหรือว่าใครที่อยากจะตัดสดก็ได้นะครับตัวนี้ตัดสดที่ สามแสนห้าพัน นะครับ นี่นิ่มๆติดง่ายครับ ส่วนตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับอ่า ตัวนี้ก็พูดราคาไว้ก่อนแล้วกันนะครับวางดาวไม่ถึงแสนส่วนใครจะตัดสดก็อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับไม่เกิน สามแสนห้าพัน รวมเช็ครวมเก็บงานนะครับอยากได้โรตารี่บวกเพิ่มเข้าได้ นะครับอ่ะสตาร์ทหน่อยลูกติดไหม นี่ พี่นาทีสตาร์ทให้ดูนะครับวันนี้พี่นาทีมาช่วยคุณพ่อ นิ่มมาก เร่งหน่อยเร่งหน่อย คันนี้หนึ่งคันครับยันมาสามสิบเก้าแรงม้านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับสามสูบสองเพลา โฟร์ wheel ครับ ตัวนี้ได้ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหางบุกเบิกเนาะ ตัวนี้วางดาวที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับวางดาวที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับส่งงวดที่ปีละ สี่หมื่น กว่าอ่าปีละ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับส่งทั้งหมด เจ็ดปีนะครับส่งทั้งหมดเจ็ดปีนะครับส่งทั้งหมดเจ็ดปี เข้าเกียร์ดับก่อนลูก เข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ดับ อ่าเดี๋ยวทำ solenoid ใหม่อ่าเหยียบเบรกไว้ ปล่อยคลัตช์ออก เออนั่นแหละดับกุญแจด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ทำ solenoid ให้ใหม่ครับ solenoid สวิตช์สตาร์ทมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นโซลิดนะครับโซลิด เอส ยี่สิบหก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบเป็นรถเล็กๆนะครับไว้สำหรับเข้าร่อยตัวนี้แบตน่าจะอ่อนนะลูกนะครับ ตัวนี้วางดาวที่ แปดหมื่นนะครับแต่ว่าส่งงวด ส่งงวดถูกมากนะครับส่งงวดที่ ปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตรงงวดที่ปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่างวดเดือนก็เดือนละ สองพัน นะครับวางดาวที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับหรือว่าจะตัดสดก็ได้นะครับตอนนี้ครับตัดสดก็ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับอ่ามีโรตารี่ให้นะครับโรตารี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปบวกเพิ่มในเงินดาวได้นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ บี สองหนึ่ง นะครับมาดูนะครับรถเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงงานนะครับตัวนี้รถเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงงานรถสวยสีเดิมเกลี้ยงๆเลี่ยมๆนี่ครับดูหาง อุ้ยแทบยังไม่ได้ใช้งานนะครับเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบเลยคันนี้นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับมาดูยันม่านะครับตัวนี้เป็นยันม่า อี เอฟ สามเก้า สาม ที สามสิบเก้าแรงม้านะครับตัวนี้สามสูบสองเพลาโฟร์วิวเนาะ เอาไปที่หนึ่งอ่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นี่นิ่มๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับอุปกรณ์ได้สองชิ้นนะครับหน้าหลังตัวนี้เป็นรถปีหกสามใครที่ชอบรถเดิมๆสีเดิมๆสภาพสวยๆตัวนี้นะครับตามสภาพก่อนนะครับถ้าเช็คเก็บงานก็มีค่า maintenance อีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้ต้องบวกค่าจุดเก็บเพิ่มนะครับเพราะว่าเป็นราคาตัดราคาถูกแล้วนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเจ็ดสิบแรงม้า สี่สูบสองเพลาโฟร์วิวนะครับอ่า ราคาดีๆหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับตัวนี้ อ่าคันนี้ปีห้าสี่นะครับอุปกรณ์ได้สองชิ้นหน้าหลังนะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็น ผานไถผานพวนเนาะเขาเรียกกันนะครับตัวนี้ก็ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเช็คเก็บงานให้ใหม่แล้วปรับสภาพให้ใหม่นะครับแต่ขายในนามของขายตามสภาพนะครับระบบต่างๆใช้งานได้ปกตินะ เอฟ ซี สามารถมาลองดันลองไถดูได้นะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับ เอ่อเจ็ดสิบตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับอีกหนึ่งคันครับ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ ครับ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ คันนี้ก็ สี่แสนสี่พัน ครับคันนี้ก็ สี่แสนสี่พัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศด้านหลังร้านนะครับใครที่อยากได้อุปกรณ์อยากได้พวกแท็กรถเกี่ยวนะครับแท็กยางรถเกี่ยวก็มีนะครับแท็กยางรถเกี่ยวของ ดี ซี เจ็ดสิบ ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับนี่นะครับแท็กยางของใหม่มือหนึ่งจะเป็นของฟาร์มเทคหรือว่าจะเป็นพวกโรตารี่นะครับแปดสิบเซน หนึ่งเมตรเมตรอ่าแปดสิบเซนเมตรสามสิบห้าเมตรหกสิบเมตรแปดสิบนะครับหรือว่าจะเป็นสองเมตรสองเมตรยี่สิบนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับของ Salanza ของ NASA ฟาร์มเทคสยามโตล่านะครับโอ้มาที่นี่ตัวเลือกเยอะนะครับตัวเลือกเยอะอุปกรณ์ต่อพ่วงก็นะครับสามารถผ่อนสามารถดาวได้แต่ว่าใครที่จะผ่อนจะดาวอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ขอให้อยู่ในเขตพื้นที่ของภาคอีสานนะครับที่มี อ่าเขาเรียกว่าที่มีลิสซิ่งนะครับในอำเภอนั้นที่มีลิสซิ่งเขารองรับ เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยผ่อนเองนะครับ เราผ่อนผ่าน ลิสซิ่งลิสซิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานรถเกี่ยวนะครับ อันนี้ของของอำเภอหนองวัวซออุดรธานียังไงก็ รอหน่อยนะครับกำลังเร่งให้นะครับ นัดไว้วันที่ยี่สิบส่วนตัวนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ วันนี้สิบเจ็ดเนาะพรุ่งนี้สิบแปดก็ ของ เอฟ ซี สว่างแดนดินก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับอ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามารีวิวรถเกี่ยวหน่อย คันนี้ลูกค้าจบในงบที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เนาะ ก็เกี่ยวดัน ปากคอเลดนิ้วไทยเสงยนต์นะครับ ท้ายซิ่งนะครับ เก็บงานสวยๆนะครับ ท้ายซิ่งเก็บงานสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้นะครับ ใครที่จะจองรถเกี่ยวนะครับ ผมเหลืออยู่หนึ่งคัน นะครับ อ่า แต่ว่าใครสนใจสั่งจองไว้ก่อนนะครับ รับรถเดือนหน้านะครับ ประมาณ ต้นต้นเดือนไม่เกินวันที่สิบแล้วกันนะครับ ถ้าจอง ในในไม่ไม่เกินวันที่ยี่สิบเดือนนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องต่อคิวเก็บงานรถเกี่ยวคันนึงนะครับ ใช้ระยะเวลาเก็บงานประมาณคันละสิบวันนะครับ อ่ะตัวนี้ก็รอส่งนะครับ เอฟ ซี อำนาจเจริญ คันนี้ เอฟ ซี บ้านดุงนะครับ ส่วนตัวนี้มาใหม่นะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับนี่เข้ามาใหม่ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ วางดาวไม่ถึงแสนครับ ตัวนี้ฟรีดาว นะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง ตัวนี้ฟรีดาวนะครับ แล้วก็ ที่อยู่ในอู่นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับนี่รถหลายคันครับ วันนี้พา ดูบรรยากาศรอบๆอู่เรานะครับ สามสิบเก้าแรงครับตรงนี้ ที เอฟ สามเก้า สาม ที นี่ครับ วางดาวไม่ถึงแสนนะครับกำเงินวางดาวมาไม่ถึงแสนนะครับ เลือกได้เลยมาก่อน ได้เลือกก่อนมาก่อนได้จองก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ ห้าสิบแรงครับ เอฟ ซี ติดตามจาก เมืองนอกนะครับ แล้วก็มาจับมาจองรถกับเราครับนี่ห้าสิบ เอส พี ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี จาก อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ ทันส่งวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเร่งงานให้นะครับ คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ สามหก เอส พี นะครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ นี่ สวยๆอีกหนึ่งคันก็กำลังเช็คนะครับกำลังทำสีพอดีงานช่วงนี้มันเป็นงานรถเกี่ยวเยอะครับ ก็เลย รถไถแทบไม่ได้แตะเลยนะครับ อ่า คันนี้ก็ประมาณสองเก้าเก้านะ เอส พี นะครับ คันนี้เจ็ดสิบนะครับ นี่เจ็ดสิบ ดี ซี เจ็ดสิบนะครับ คันนี้ใครที่จะจองก็ผมเปิดราคาไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ รวมเช็ค รวมบิว รวมแต่ง รวมปรับสภาพ นะครับ รวมเก็บงาน ส่วนตัวนี้ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ครับ ตัวนี้ปีหกสองนะครับ แท็กใหม่สองข้างนะ ผมให้แท็กใหม่สองข้าง ตัวนี้ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอาไปที่ให้ เอฟ ซี ที่ราคาเพียง อ่า ห้าแสนเก้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้จะไม่มีเล่มนะครับ อ่า ไม่ใช่รถพังเด้อนะครับ เนี่ยเอามาเช็คมาเก็บงานนะครับ ถอดปากถอดอะไรออกไปทำนะครับ คันนี้เอาไปที่ สามแสนสี่ครับ ตัวนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ใครสนใจรถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ โทรติดต่อหาณัฐได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีทั้งสดนะครับ มีทั้งผ่อนนะครับ ผ่อนได้ก็คือเป็นยันม่า สดก็คือเป็นพวกคูโบต้า พวกนิวฮอลแลนด์ พวกอิซากิ พวกนี้นะครับ สามารถ สามารถอ่าซื้อเป็นเงินสดได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากผ่อนก็คือเป็นยันม่าแค่ค่ายเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์มือสองนะครับ พวกออเกอร์ ลูกละพันห้านะครับ มาเลือกได้เลยนะครับ ชุดตักนะครับนี่ นานๆทีมาดูชุดตักหน่อย ชุดตักมือสองก็ ตัวนี้สี่ไอ้เจ็ดหมื่นนะครับ ตัวนี้เจ็ดหมื่นใส่พวก วาย เอ็ม ครับ โรตารี่มือสองเริ่มต้นตัวละ หมื่นห้าแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าใบสวยๆก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพนะครับ บางตัวก็มียอยบ้าง บางตัวก็ไม่มียอย ตัวนี้ ผานขุดมันเก่าเก็บปอเสรีครับ เอาไปที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ อุปกรณ์ก็เครื่องปลูกอ้อยก็มีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไร